เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีแมนโค
หวัดดี แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวปืน ที่ยังเล็ดลอดอยู่ในคลังของผมนะ <laughs> ก็อันนี้มีปืนนี้มีชื่อว่าลูเกอร์อะไรสักอย่างมันเขียนต่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ก็ปืนนี้สวมได้ Scout แล้วก็ Engineer สวมได้ทั้งคู่ ความสามารถก็เหมือน
งอ
ปืน pistol เริ่มแรก pistol ก็จะเป็นอันนี้นะ นี่
ไหนผิดต่อวันไหน อันนี้ป่ะ
แล้วก็ เนี่ยนั่นแหละ กระสุนก็มีอยู่12นัดนะ นี่ยิงก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะยิงโดนตัวนี่ damage นะทีละ17นะ15
อุ้ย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 ปากตายแล้วปากตายแล้วโอ้
ชึบ อ่ะนี่นะก็จะเป็นอย่างนี้นะปืนมัน ก็ไม่มีความสามารถที่อะไรหรอกนะก็มีแค่นี้แหละกระสุนเยอะกระสุนเยอะ ต่อไปก็ Engineer
งอ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไป
กูไม่ได้เหี้ยอะไรกับงอว่าบอกว่าได้สัตว์พูดอยู่นั่นแหละ
บ้า
ยังไม่บ้าเว้ย
มา Engineer
ถ้ากูบ้าจริงป่านนี้กูเอาของพวกนี้ไปขายแล้ว
นั่นดิ โอเคมาต่อ
กูไม่เก็บไว้หรอก
อันนี้ Engineer จิ้วจิ้ว เนี่ยลบทีละ20 17 20 17เนี่ย เนี่ยนะความสามารถมัน ความสามารถคือไม่มีเหี้ยอะไร <laughs> นอกจากกระสุนแล้วก็อะไรเพิ่มแค่นั้นเอง นะฮะนี่เป็นอย่างนี้ โอเคก็ขอจบการรีวิวไอ้ลูเกอร์เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ